เข้าสู่เมนูอร่อยเด็ด เต้าหู้ไข่ไก่ จากเบทาโกรครับ วันนี้ผมขอนำเสนอเมนูสุดอร่อย คือทาโกยากิเต้าหู้ไข่ โดยมีส่วนประกอบดังนี้ครับ เต้าหู้ไข่ไก่อนามัยเบทาโกร 2 หลอด เกล็ดขนมปัง 100 กรัม แป้งทอดกรอบ 100 กรัม สาหร่ายแผ่นหั่นเส้น มายองเนส ซอส ราดทาโกะสำเร็จรูป แผ่นปลาโออบแห้ง วิธีทำง่ายๆครับ 1. หั่นเต้าหู้เป็นท่อนพอดีคำ ผสมแป้งทอดกรอบกับน้ำเปล่า จนเข้ากัน นำเต้าหู้มาชุบแป้งแล้วคลุกเกล็ดขนมปังให้ทั่ว 2. นำไปทอดในน้ำมันจนเหลืองกรอบ ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วนำมาจัดเรียงใส่ภาชนะ 3. เสิร์ฟพร้อมซอสทาโกะสำเร็จรูปตามด้วยมายองเนส สาหร่าย และแผ่นปลาโออบแห้ง เป็นอันเสร็จครับ